เอาละตัว
มาพี่น้องกินข้าวสวัสดีปีใหม่แน่
สวัสดีครับกินข้าวแรงครับมื้อนี้
เอากินข้าวแลงแล้วก็สวัสดีปีใหม่อวยพรอวยหยังได้ไหม
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้ยลืมบอกให้เบิ่งว่าลาบเลือด ซ้อนมาตักเด้อคือสิหัวปูมือแดง <laughs> คือสิหัวปูมือแดงพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่เตียงเดียวกัน หนาวไหม
ใครตัว
นี่พั
ลมมันหยุดได้
กกะ พุ่นสุยางสุแนวพุ่นละ จักสิกินได้เท่าใดเอ้า อันยับมาหาผู้เฒ่าเด้ไปไกลแล้วยื้อบ่ถึง <laughs> เอาคือหนาหัวหนางำแต่เนาะบัดนี้เอามาจ้าสวัสดีค่ะมาสวัสดีปีใหม่เด้อจ้า โอ้ยเมื่อยเท่านี้ล่ะบ่ได้กินข้าวบ่หนาวไหมนี่ก็ครึ้มก็ยังสิสามฤดูนี่ ครึ้มคือฝนสิตกนี่ครึ้มไปครึ้มมามาลงซะละ เอาพัก เอากลับมาหาเราบ่มาหาเราบ่ได้เรายื้อไกลบ่ได้เอาพักไปทางนั้นเด้อบังแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยยื้อได้อยู่แต่ว่าเรายื้อบ่ได้ เอากินเลยกินเลยกินเลย เดี๋ยวจะค่ำก่อน เมื่อคืนเขามีหมูมาหาสลองหน่อยนึงบ่ เอาไปกองเขาจะออกไปเลย เอากับข้าวจานเดียวตัวนี้เอาบักพริกมีบักพริกหน่วยบ่ได้อยู่หั่น บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแหม
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นหน่อยพริก
มาค่ะ คลิปแรกแม่กมานของปีโอ้ยขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนเด้อโอ้ยอย่าเหียหลายหัวหน้า คือแม่โอ้ยมันจะคือช่วงฝนสิตกนี่แม่
ขึ้นหนาว
มันสิรอดบ่บุนี่
ขึ้นหนาว
<laughs> อย่าตกเลยแต่บ่ตกก็สิไปทางเขาบ่แห้งแล้ว มาพี่น้องให้เรายกให้เรากล่องนึงเลยข่อยคือสิได้ปั้นเดียวนี่ล่ะ อันมองนั่งบ่อันโอเคโอ้เก็บขา เก็บหัวตุ่มมอง บ่ได้เฮ็ดผิดเลยถามหาบ่ผิดไงมาค่ะ ร่ำรวยหมดสุขูทุกคนเด้อปีใหม่ ข่อยไปไสบ่ได้ข่อยก็จอดอยู่แค่นี้ล่ะ <laughs> เอากินก็ง่ายหนาเนี่ย
เบิ่งอยู่กล้อง
ยำเอายำเอาเว้ย ผัก กระเทียมคือเม็ดใหญ่เลยวะ <laughs> มันกระเทียม เม็ดบักอย่างใหญ่ <laughs> เผ็ดก็บักพริกอีก <laughs> ปกติกินเผ็ดได้แต่ว่ามันหนาหนาวมันเผ็ดคูนแม่ <laughs> น้ำอากาศ อาหารจานเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อ ส่ำนี้ล่ะจะเฮ็ดหลายจานก็กินบ่หมด พุ่นเป็นยุ่งเป็นไงอยู่ <laughs>